สวัสดีครับ ผมเด็กชายติณณภพ วงศ์ภู่ วันนี้จะมาพูดถึงรายละเอียดพฤติกรรม ที่มีความโดดเด่น และแสดงออกถึงการเป็นผู้มีศีลธรรม คุณธรรม จริยธรรม เพื่อรับการคัดเลือกเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น ตำบลวังหามแห ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ครับ หนึ่ง การปฏิบัติตามหลักพระพุทธศาสนา และการดำรงชีวิตด้วยคุณธรรม โดยปฏิบัติตนตามหลักพระพุทธศาสนา ด้วยการทำหน้าที่มัคนายกน้อย รู้จักใช้สติปัญญาอย่างสร้างสรรค์ เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับเพื่อนๆ และน้องๆ ด้วยการฝึกฝนนี้ ทำให้ผมมีผลงานเด่นที่ได้รับการยอมรับ คือ การได้รับรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่ง การสวดมนต์หมู่สรรเสริญพระรัตนตรัย ทำนองสรภัญญะ ซึ่งจัดโดยกรมการศาสนา กระทรวงวัฒนธรรม ในระดับภาคคณะสงฆ์ที่สี่ และระดับจังหวัด สอง มีความกตัญญูและความเคารพต่อผู้มีพระคุณ โดยช่วยเหลืองานเพื่อแบ่งเบาภาระของครอบครัว ให้ความเคารพครูอาจารย์ ตั้งใจเรียน และช่วยเหลืองานกิจกรรมของโรงเรียนอย่างสม่ำเสมอ สาม การสืบสานศิลปวัฒนธรรม และประเพณีท้องถิ่น โดยเข้าร่วมกิจกรรมทางศาสนาและวัฒนธรรมอย่างสม่ำเสมอ สี่ ความขยันหมั่นเพียร และความรับผิดชอบ โดยมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ และเป็นแกนนำในการทำกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน ห้า ความซื่อสัตย์สุจริต และการต่อต้านการทุจริต โดยยึดมั่นความซื่อสัตย์สุจริต และเป็นนักเรียนแกนนำ ต่อต้านการทุจริต และคอร์รัปชัน หก การป้องกันยาเสพติดและอบายมุข โดยร่วมรณรงค์ต่อต้านยาเสพติด และเป็นนักเรียนแกนนำป้องกันยาเสพติด จากการปฏิบัติกิจกรรมในทุกด้านที่กล่าวมา ล้วนสะท้อนถึงความเป็นเยาวชนต้นแบบ ที่มีความประพฤติและมีความสามารถอันเป็นที่ภาคภูมิใจของครอบครัว โรงเรียน และชุมชน ตำบลวังหามแห จึงคู่ควรอย่างยิ่งกับการได้รับการยกย่องเป็นเด็กและเยาวชนดีเด่น ตำบลวังหามแห ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขอบคุณครับ